วันนี้คุณต้องบอกความจริงกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าหากเป็นเรื่องเท็จก็บอกว่าเป็นเรื่องเท็จ บอกโกหกก็โกหกก็แค่นั้น ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงต้องเอาเอกสารมาเปิดเผย การที่คุณยุติบทบาทการทำรายการ ก็ไม่สามารถทำให้ ความไม่จริงหรือความไม่โปร่งใสเนี่ยได้รับการเปิดเผย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ก็ออกมาพูดคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับ ในกรณีรายการช่องส่องผีที่มีการ ถ่ายทำและก็แฝงไปด้วยในกรณีให้ความเห็น เรื่องของประวัติศาสตร์ และก็ความเป็นมาของสถานที่ แต่ละสถานที่ที่คุณเรนนี่ อ้างว่าตัวเองนั้นสามารถสื่อกับโลกวิญญาณได้ วันนี้หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อต้านรายการดังกล่าว ก็ถึงกับมีการแถลงข่าวว่าจะปิดช่อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นการควบคุมกำกับดูแลเกี่ยวกับ การผลิตสื่อโฆษณาหรือสื่อ ที่เกี่ยวกับการบันเทิงนั้นยังไม่มีการควบคุมชัดเจนแน่นอน วันนี้ หลายท้องที่หลายสถานที่หลายจังหวัด ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงของการต่อว่าและต่อต้าน ว่ารายการดังกล่าวนั้นบิดเบือนประวัติศาสตร์ สร้างความเสียหายให้กับ สถานที่ต่างๆที่ไปทำรายการ วันนี้บอกว่าขอปิดตัวเองขออโหสิกรรมไม่พอหรอกครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องจริง ทุกเรื่องคุณต้องชี้แจงให้สังคมได้รับรู้ว่ามันเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องจริง อย่างกรณีที่คุณเรนนี่อ้างว่าตัวเองนั้นคอหัก แขนหักขาหัก แล้วก็ ไปตายในห้องดับจิตแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมา จะหนึ่งวันหรือสี่สิบเก้าวัน คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ วันนี้คุณต้องบอกความจริงกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าหากเป็นเรื่องเท็จก็บอกว่าเป็นเรื่องเท็จ บอกโกหกก็โกหกก็แค่นั้น ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงต้องเอาเอกสารมาเปิดเผย การที่คุณยุติบทบาทการทำรายการ ก็ไม่สามารถทำให้ ความไม่จริงหรือความไม่โปร่งใสเนี่ยได้รับการเปิดเผย ผมถึงบอกว่าคนเราเนี่ยสามารถโกหกคนทั้งประเทศได้ โกหกคนทั้งโลกได้ แต่คำโกหกไม่สามารถไปทำลายความจริงได้ นี่คือหลักอยู่แล้ว วันนี้รายการช่องส่องผี คุณเรนนี่ต้องออกมาพูดสิครับ ว่าฉันเนี่ยคอหักวันนั้นที่เท่าไหร่เดือนไหนปีไหน แขนหักขาหัก แล้วก็ตายไปอยู่ในห้องดับจิต กี่วันหนึ่งวันหรือสี่สิบเก้าวันแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมา อยู่ที่โรงพยาบาลไหน ถ้าพูดนะฮะถ้าไม่พูดเนี่ยมันก็เป็นความจริง หรือความเท็จ มีสองอย่าง อย่างแรกถ้าเป็นความจริง ง่ายนิดเดียวก็เอาแค่หลักฐานมาแสดงต่อพี่น้องประชาชน ส่วนคุณจะสื่อได้หรือไม่สื่อได้กับผีนั้น น้อยคนจะเชื่อ และคุณสื่อได้และคุณไปบิดเบียน ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของบุคคลหรือสถานที่เนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมแล้ว วันนี้เป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนต้อง พึงพิจารณาในการรับชม และก็ ดูรายการทีวีหรือรายการผ่านสื่อต่างๆว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม จริงๆกสทชเนี่ยนะครับมีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว เงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยฮะคณะกรรมการเนี่ยมาโหฬาร เจ้าที่มันต้องมาตรวจสอบนะครับ การปล่อยปละละเลยให้มีการบิดเบียน ประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงในอดีตการเนี่ย หลายครั้งหลายคราหลายคลิป วันนี้ ที่ผมออกมาเรียกร้องให้รายการช่องส่องผีถึงแม้จะแถลงข่าวหรือว่า อัดคลิปขออโหสิกรรมขอโทษเห็นไหมฮะวันนี้ที่ นครราชสีมาเขาไม่ยอม เขาไปลบหลู่ บุคคลหรือ หญิงโมนะฮะ คุณย่าโมเนี่ย นับถือ ชาวบ้านเขานับถือคุณไปพูดในทางที่เสียหายเขาก็ไม่ยอมอ่ะ เขาบอกว่าผิดพรบคอมเขาบอกตลอดว่าวันนี้ถ้าหากคุณยังไม่เอาหลักฐานมาแสดงเนี่ย เจ้าที่ตำรวจนะฮะ ความผิดเกิดขึ้นแล้ว และก็มีปรากฏข้อเท็จจริงมีหลักฐานเป็นคลิป และเป็นการพูดโดยคุณเรนนี่เองนี่ก็สามารถดำเนินคดีได้แล้วครับ ความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ย รัฐเป็นผู้เสียหาย คนใดคนหนึ่งมากล่าวโทษ ก็ได้แล้ว ดังนั้นคือบทเรียนราคาแพงหลายคนไม่ว่า ใครก็ตามที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือมานำเสนอ เรื่องราวที่ไม่ใช่เรื่องจริง มานำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ อันเป็นกรณีเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้นมันก็เป็นความผิดทางอาญา วันนี้ผมอยาก เห็นพี่น้องประชาชนเนี่ย ตื่นตัว ในการรับฟังข้อมูลต่างๆและโดยเฉพาะสื่อสื่อเนี่ยการนำเสนอข่าวต่างๆการชี้นำสังคมเนี่ย ต้องพึงระวังนะฮะ ข้อพิพาทอย่างกรณี เหตุเกิดที่มุกดาหาร การเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย สื่อเอาผู้เสียหายเอาคนต้องสงสัยว่าเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยไปออกข่าวมีการเสนอข่าวจะออกหมายจับคนนั้นคนนี้ ซึ่งมันเป็นกรณีที่ไม่เหมาะสมในการทำหน้าที่สื่อ การที่ไปทำอย่างนั้นน่ะไม่ชอบ นะฮะวันนี้ถึงบอกว่าการที่คุณเอาความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันต่างกรรมต่างวาระ ต้องรีบออกมาแก้ไข การที่คุณเอาเครื่องตรวจจับ คลื่นความถี่บอกว่าสามารถ ตรวจจับคลื่นวิญญาณได้เนี่ย นี่ก็หลอกลวงและเท็จแล้ว สำคัญคุณเรนนี่เนี่ยฮะ วันนี้คุณต้องชี้แจงกับพี่น้องประชาชน ถ้าชี้แจงไม่ได้ผมบอกได้ไงว่าผมนี่แหละจะดำเนินคดีกับคุณเอง ผมต้องการให้คนที่ เอาช่องว่างทางสังคม เอาความเชื่อ มา หากินโดย อาศัยความเชื่อของชาวบ้านว่าการทำบุญหรือว่าการติดตามคุณไปทำรายการตรงนั้นตรงนี้ เพื่อให้ได้มาซึ่ง ผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ชอบ รายการคุณมีคนติดตามหลายล้านคน นะครับ การที่คุณ นำเสนอเรื่องราวต่างๆนั้นมันต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริง และไม่ใช่เป็นกรณีไปบิดเบือน ข้อเท็จจริงเขา นะวันนี้ถ้าหากยังไม่สำนึก รู้แก่โทษนะฮะ ภาษากฎหมายว่าสำนึกรู้แก่โทษคือ สำนึกผิดในผลการกระทำที่ทำไปแล้ว เพื่อที่จะให้สังคมหรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ให้โอกาสกลับตัวกลับใจ วันนี้กลับตัวใจทันนะครับ ว่าคุณเนี่ยโกหกหรือไม่โกหก ถ้าคุณยังโกหกต่อไปยังหมกเม็ดต่อไปและหลีกเลี่ยงที่จะชี้แจงในประเด็นที่ว่าคุณเนี่ยคอหักแขนหักขาหัก และตายในห้องดับจิตไปหนึ่งวันเอาแค่หนึ่งวันพอไม่ต้องสี่สิบเก้าวันครับ ตายที่ไหน ห้องดับจิตโรงพยาบาลไหนมีหลักฐานมาแสดงไหมถ้าคุณมีหลักฐานมาแสดงเนี่ยหมายความว่าคุณโกหก ประชาชน และก็เป็นกรณีนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ตัวเองนั้น เป็นบุคคลที่ ประชาชนหลงเชื่อว่าสามารถสื่อกับโลกวิญญาณได้ คุณสื่อกับผีทั่วได้ทั่วโลก เอาอย่างนั้นใช่ไหมครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นกรณีที่ผมออกมาพูดเนี่ยเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งผมอยากให้การบังคับใช้กฎหมาย ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ และกฎของสังคม ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ ความเสียหายมันเกิดกับชาติบ้านเมืองครับ ส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ถ้าเราไม่ปกป้องสังคมไว้แล้วใครจะปกป้อง เราเห็นคนดีต้องส่งเสริมนะฮะ คนที่คิดดีพูดดีทำดีทำเพื่อประโยชน์ ของชาติบ้านเมืองนั้นเราต้องส่งเสริม สำหรับคนที่ออกมานะฮะ กรณีจะก่อความวุ่นวายก่อให้เกิดความเสียหายต่อ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของแต่ละเรื่อง อันเป็นที่เคารพสักการะ ของหมู่ชนเนี่ย เราต้องปกป้องเราต้องกีดกัน ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น หลายคนคงบอกว่าบุญถาวรโจมตีเขาเหลือเกินเรื่องช่องส่องผีผมไม่เห็นด้วยผมไม่มีประโยชน์ทับซ้อนแต่ผมทำในฐานะ ฝ่ายการเมืองและเป็นนักกฎหมาย มหาชน เพื่อไม่ให้สังคมเนี่ยมันเหลวแหลกไปมากกว่านี้ ถ้าเรายินยอมให้รายการรายการหนึ่งหรือกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยมาผลิตสื่อ ผลิตรายการ ในลักษณะที่ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อสังคม โดยไม่มีการยับยั้งห้ามปรามนั้นก็ไม่ได้ วันนี้พี่น้องครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสัตย์จริงเลยว่า ผมมีเจตนาดีต่อชาติบ้านเมืองต่อสังคม ไม่อยากให้คนไทยนี้เกิดความ แตกแยกเราสามารถที่จะมีความเห็นต่างทางความคิด ด้านสังคมและการเมืองได้ แต่เราจะไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมประเทศไทย ทำผิดต้องยอมรับผิด ผมทำผิดผมไม่ยอมรับผิดเลยฮะผมต้องขอโทษ หากเป็นการทำความผิดที่กฎหมายไม่อาจยกโทษได้ผมก็ต้องรับโทษ แม้ต้องถูกลงโทษจำคุกผมก็ต้องยอมรับ เพราะเราฝ่าฝืนกฎของสังคมและกฎของบ้านเมืองกฎหมาย ถ้าหากเราไม่เคารพกฎหมาย ไม่เคารพกฎของบ้านเมืองแล้วใครล่ะฮะ สังคมมันอยู่ยังไงล่ะครับ สำคัญคือมีจิตสำนึกฮะคนเราเนี่ย ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวเราเองวันนี้ถ้าหากเรามีจิตสำนึกในการทำดี ในการสร้างสรรค์ผลงานเรารู้ฮะว่าเราทำดีหรือไม่ดี ว่าทำถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันอยู่ที่ตัวเราเองฮะ ถึงบอกว่า ค่าของคนเนี่ยอยู่ที่ผลของงาน ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ผมออกมาพูดมาคุย อยากให้ รายการช่องส่องผีนั้นชี้แจงทุกประเด็น ให้หายเคลือบแคลงสงสัย ในประเด็นที่ยังไม่มีการชี้แจง วันนี้ คนทั้งชาติทั้งประเทศเนี่ยอาจจะไม่ชอบคุณ แต่ถ้าหากคุณวันนี้ออกมาชี้แจงด้วยความตรงไปตรงมา ไม่ปิดบังซ่อนเร้น คุณอาจจะได้ รับการยกโทษจากคนไทยทั้งประเทศ ก็ฝากไปครับพี่น้องครับคนเราหากทำผิดแล้วก็สำนึกผิด อย่าไปดันทุรังนะอย่าหนีความจริง ความจริงคือความจริง คนเราโกหกใครก็โกหกได้ โกหกคนทั้งโลกได้แต่ไม่สามารถทำลายความจริงได้ ดังนั้นก็ฝากไว้นะครับ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนกรรมกรก่อสร้าง ก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้ว หากเราไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมชาติบ้านเมือง ก็ถือว่าเรานั้นอยู่ในสังคมอย่างเป็นคนมีคุณภาพ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ สวัสดีครับ